เกรซก็ไม่ได้เข้าใจว่าหลาย ๆ คนจะเอาไปตีว่าเกรซไปเป็นหมออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เกรซเนี่ยเรียนปริญญาโท anti aging ค่ะ มันปรับตัวไม่ได้อะแล้วมันแล้วมันก็ยากจากชีวิตเราที่เคยแบบ ต้องมานั่งอ่านหนังสือทุกวันเลยอย่างเงี้ยเราทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้ ประตูแห่งความรู้มันจะต้องเปิดแล้วล่ะ ฉันจะต้องรู้จริงละความรู้ไม่เคยแพง ความไม่รู้แพงกว่าเสมอค่ะ
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ทั้งสวยและเก่งมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับเกรซ กาญจน์เกล้าล่าสุดพักงานหันไปทุ่มเทให้กับการเรียนต่อปริญญาโทในสาขาวิชาวิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพจนสามารถสอบผ่านได้ในที่สุดแต่ดูเหมือนว่าจะยังมีคนเข้าใจผิดคิดว่าเธอเรียนหมอจริงๆงานนี้เราไปฟังคำตอบของเธอกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ต้องแจ้งก่อนว่าเกรซเนี่ยเรียนปริญญาโท anti aging ค่ะ ซึ่ง anti aging เนี่ยคนก็จะคิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยงามอย่างเดียว แต่ไม่ใช่ มันคือ holistic มันคือโดยองค์รวมทั้งหมดของร่างกาย และการที่เกรซแบบพูดเป็น hashtag ติด hashtag ว่าฉันกำลังเรียนหมอเนี่ยคือความหมายของเกรซคือเกรซไม่ได้เรียนไปแล้วจะจบไปเป็นหมอ มันไม่สามารถจบได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานของคนเป็นหมอเนี่ยเขาต้องเรียนเป็นแพทย์ หก ปีเนอะของเกรซเนี่ยเป็นคอร์สปริญญาโท เพียงแต่ว่ามีไม่ได้มีโอกาสชี้แจงในโพสต์แรกเพราะว่าโพสต์แรกเป็นโพสต์ที่เหมือนเราแบบ ให้กำลังใจ ว่าเราทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้ เพราะเราไม่ได้มีพื้นฐานวิทยาศาสตร์เลยเกรซก็ไม่ได้เข้าใจว่าหลาย ๆ คนจะเอาไปตีว่าเกรซไปเป็นหมออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือถ้าอ่านถ้าได้อ่านแคปชั่นนะคะถ้าได้อ่านแคปชั่นจนจบอ่ะจะเข้าใจว่าหมายความว่าอะไร แต่เข้าใจว่าบางคนอาจจะแบบอ่านแค่บรรทัดบนแล้วแบบที่เหลือไม่ได้อ่านเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบว่าเออเข้าใจ message เป็นอีกอย่างนึงแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคือเนื้อหาค่ะมันเหมือนกับที่หมอเรียน อะไรประมาณนี้ค่ะเนื้อหามันเหมือนกับที่หมอเรียนความหมายก็คือเกรซอะ มันยากมาก แล้วเราต้องปรับตัวเยอะมาก แล้วมันแลกมาด้วยอะไรหลายอย่าง แล้วเราเราเราก็เสียโอกาสหลาย ๆ อย่างไป คือแน่นอนคนเรามีแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทำยังไงอ่ะ ฉันถือเป็นล้านอย่างเลยอ่ะ แล้วฉันจะเรียนด้วยอ่ะนึกออกปะคือมันมันมันจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างก็คือมันมันต้องเลือกอะค่ะอืมมันต้องเลือก
อันนี้เรียนกี่ปีอะคะ
สองปีค่ะ เป็นคอร์สเป็นเป็นปริญญาโท หลาย ๆ คนบอกเอ้ยเป็นคอร์สสั้นหรือเปล่าไม่ใช่ คืออันนี้เรียนจบไปก็คือได้วุฒิเป็นวิทยาศาสตร์บัณฑิตค่ะ
ถามถึงเข้าคลาสวันแรกเป็นยังไงบ้างเราไม่ห่างจากการเรียนมา
ช็อกมาก วันแรกที่ไปเรียนคือถอดรหัส ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ
ปรับตัวยังไงแล้ว
โครโมโซม คือแบบ ต้องรู้ขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วหันไปข้างขวาคือ หมอ ซ้ายก็หมอ เออ แต่มันก็มีความอุ่นใจตรงที่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจอะไรอะไรเงี้ย เพื่อนที่เป็นหมอก็สามารถที่จะอธิบายให้เราได้ แต่ว่าเนื้อหาของหมอเนี่ย ก็จะลงลึกมากกว่าของทราย คือเกรซเรียกว่าฝั่งตัวเองคือฝั่งทรายจะของหมอจะลงลึกกว่า เพราะเขาเขามีเรื่อง detail อะไรที่เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเนื้อหาก็คือยากยากเหมือนกัน
จริงๆตอนแรกอะเรากังวลใจไหมตอนที่จะเรียนมันใช้ความคิดหรือว่าประมวลความคิดยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนแรกอะมั่นมาก ตอนแรกมั่นมากเพราะว่าเราก็อ่านวิจัยมาเยอะ แล้วเราก็เป็นคนแบบคือที่ตัดสินใจเรียนอ่ะพอรู้สึกว่าเราอ่ะอยากที่จะรู้ให้ลึกกว่านี้ เพราะว่าจะทำอาชีพจะประกอบอาชีพอีกหน่อยเผื่อเผื่อว่านะจะทำ product แล้วเปิด wellness อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เพราะเป็นคนชอบด้านนี้จริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะลองเรียนรู้ให้มันลึกเบื่อจะ Google เบื่อจะ Chat จี พี ที ละฉันจะต้องรู้ให้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเองก็เป็นผู้ป่วยคนหนึ่งเหมือนกันเกดก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็step เดิมหมอก็จ่ายยามา ยาก็เป็นเหมือน feel แบบยายาลดกรดอะ พี พี ไอ มันเป็นยาแบบยาแบบยาลดกรดทั่วไป ซึ่งแบบมันกระทบต่อร่างกายมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออมันกินจนตอนนั้นอะตอนนั้นกินจนเป็นติ่งเนื้อในลำไส้ เพราะว่าตัวเองอะเป็นโรคกระเพาะ แล้วก็ยาหมอก็จ่ายแต่ยาลดกรดมาเรื่อยๆๆๆๆจนแบบ จนมันไม่หายอะไรอย่างเงี้ยจนมันเป็นติ่งเนื้อ แล้วก็ต้องผ่าตัดเอาติ่งเนื้อออกอะไรอย่างเงี้ย คือมันเกดคิดว่ามันแบบมันเป็นความ suffer ของของของวงการวงการวงการคนไข้อย่างเราที่แบบเป็นอะไรก็เข้าแต่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยจนแบบเอออยากจะเรียนรู้เองเลยจนแล้วเราก็ได้มารักษากับหมอ anti aging ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยคือทางออก แล้วก็ประตูแห่งความรู้มันจะต้องเปิดแล้วล่ะฉันจะต้องรู้จริงละเขาบอกว่าความรู้ไม่เคยแพง ความไม่รู้แพงกว่าเสมอค่ะ อะไรประมาณ
กับตอนเนี้ยเจเกสมีมุมมอง
เป็นเล่นเป็นอะไรไปหมด อืม
เกสมีมุมมอง lifelong learning ลึกซึ้งขึ้นมั้งไหมพอแบบเราเข้าไป
ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าเราอ่ะควรทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วแบบนี้แหละดีแล้ว คือแต่บอกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้จำอะไรอย่างเงี้ยมันนานมาก เพราะว่าการทำงานถ่ายละครนะคะมันคือการจำเลย แล้วลืมเลยณตรงนั้นจำเลยรู้สึกตามเห็นเป็นภาพแล้วลืมเลยณตรงมัน แล้วจำใหม่อยู่อย่างเงี้ยวันหนึ่งเป็นแบบยี่สิบซีนออกป่ะดังนั้นความรู้ในห้องเรียนมันจำแต่มันลืมเลยไม่ได้ไง มันจำแล้วมันต้องมันต้องเอาไปใช้สอบมันต้องรู้จริงอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นถ้าเราจำอันนี้เราจำอันแรกไม่ได้เราจะไม่สามารถสมมติจำหนึ่งสองสามไม่ได้ เราจะไม่สามารถทำยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองได้นึกออกปะเพราะว่าเราลืม basic ของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นก็เลยเป็นอะไรที่เครียดปรับตัวยากมากช่วงแรกเพราะว่ามันจะมีการเรียนปรับพื้นฐานด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานวิทยาศาสตร์มาอย่างเกรซเนี่ยไม่มีพื้นฐานวิทยาศาสตร์เลยก็คือเพียงแต่ว่ารู้ว่าตัวนู้นตัวนี้คืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคืออันเนี้ยมันคือเรียนแบบเรียนจริงๆแบบรู้ลึกถึงรากถึงโคนเลยอะไรเงี้ยก็สะใจดีเป็นการเบิกเนตรสุด
แต่ก็เราก็ต้องทำการบ้านหนักมาก
ๆหนักมากคอนเทนต์ก็อาจจะออกมาน้อยนิดนึงในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาสี่เดือนที่ผ่านมามันปรับตัวไม่ได้อะแล้วมันแล้วมันก็ยากจากชีวิตเราที่เคยแบบต้องมานั่งอ่านหนังสือทุกวันเลยอย่างเงี้ยแต่มันในขณะเดียวกันมันไม่มีการกระทำใดที่มันแบบสูญเปล่านึกออกปะเราก็ทำไปแล้วเราก็ได้ความรู้กลับมานำไปใช้พัฒนาตัวเองแล้วก็บอกคนที่เรารักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยฟินมากคือแค่นี้ก็ฟินแล้วอ่ะอื
เรียกได้ว่าทั้งสวยและเก่งไม่เกินจริงเลยนะคะ อย่างไรอีจัน บันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวเกรซด้วยนะคะ